สวัสดีครับผมพบกับ somchat fishing thailand นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติ วันนี้มาพบกัน ต่อจาก อี พี ห้าสิบสอง นะครับ มาเป็น อี พี ห้าสิบสาม วันนี้ไม่ได้ไปไหนไกลเช่นเดิมนะครับ วันนี้มาที่ปะปาปลวกแดงระยองเช่นเคยนะครับผม เอฟ ซี ทุกๆท่านอย่าเพิ่งเบื่อไปเลยนะครับ ช่วงนี้ช่วงฤดูฝนปลายฝนต้นหนาวนะครับผม ลมแรงบรรยากาศไม่ค่อยดีนะครับ วันนี้มาตกปลากายเล่น และมาตกเหยื่อลำด้วยนะครับผม วันนี้ก็ได้แหใหม่มานะครับ แหฝรั่งก็เลยมา ทดลองทอดเอาปลาเล็กมาเป็นเหยื่อปลากายดูนะครับผม ไม่รู้ว่าวันนี้จะได้ตัวหรือเปล่านะครับผม ฝากนะนะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe สนับสนุนช่องเล็กๆด้วยนะครับผม กับ somchat fishing thailand นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติ ตอนนี้ก็เข้ามา ถึงสู่ อี พี ที่ ห้าสิบสาม แล้วนะครับผม เดี๋ยวลองไปติดตามรับชมเลยนะครับผม ตักไหมตักไหม นินไหมนินไหมดูดิ ดูหน้าก่อน วิ่งนี้น่าจะตะเพียนจรวด โอ้ตะเพียนใหญ่อยู่ โอ้สวยสวยโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย ว้าว โอ้โหมาแล้วครับตัวนี้อือใหญ่มากใหญ่มาก ทำปลาส้ม เออยัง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  ไม่เข้าครับ
ที่ตัวเองมาทิ้งลงแต่ตรงนี้ มาสองลูก กินลูกบนหรือลูกล่าง
เนี่ย
ลูกบนลูกล่าง
กินลูกล่าง ไม่ได้กินเกาะจมูก
ไม่ธรรมดานะ คุ้มค่าเลยนะ
ยังไม่ได้กินเลย
<laughs> ถ้าเป็นหนองปลาไหลก็เป็นพวงแล้วล่ะ
วัตถุ
<laughs>
เงินเดือนออกไหมเนี่ย
เอ้ยเขาว่าของทีสิบห้าพุ่นนะ ลูกไม้มาของทีสิบห้า
สวยมาก เอ็ดทำมาใหม่ซื้อ มากไว้ เฮ็ดเนี่ยเสียบเนี่ยนัวมาก่อน เนี่ยหอมมาก่อน
ว่ามันได้ไหมจะได้ไหมที่
อย่าบ่นหามัน
พวด โอ้โห
ไม่ได้ไข่นะนี่ กินลำเยอะ บ้าน
กำลังสวยเลย
นี่มันขึ้นอยู่นี่นะ
ฮะ
ปลานะมันขึ้นอยู่นี่
ใกล้ๆเนี่ยนะ อ๋อ
เลยตีเลยไปเลยตีให้หมดแรงเลย
อ่า สู้ดิ้นรน
งง
อยู่ไหม อยู่เหยื่อสองก้อนมันก็หนักเหยื่อเรา
อืม
มันมาแรง ก็ได้
อืม
นี่ มี
ริมก็ล่างสวยสวยสวย ปลาข้าวทางนู้นนะมั่งผมว่า ริม
ปลากินฝั่งนู้น นางฝั่งนู้นปลาสมกินทางนี้ ข้ามไปข้ามมา
อืมอืม กำลังถวย
ฮะ ถึงแล้ว โอ้
อืม
ตีไม่ถึง
อืม เอาละอยู่ โอ้โห สวยงามสวยงาม
ปรากฏเนี่ย
ฮะ
ปรากฏ
โอ้
ไอ้ยี่ตกวะ
ปลาตะเพียน โอ้โหตัวสวยมากโชว์หน่อยโชว์หน่อย อือ มาอีกแล้วครับท่านนี้อือ
ฮะ อะไร ล้างมือไป ล้างมือก่อน ฮะ สบาย
ตอนนี้ก็มาถึงจุดสิ้นสุดของคลิปแล้วนะครับผม วันนี้ปลาเงียบมากๆเลยนะครับ เหยื่อสด เหยื่อลำไม่แตะเลยนะครับผม กินแต่ตุ้งติ้งของนานานะครับผม สรุปแล้ววันนี้แห้วนะครับผม แต่ยังไงก็ยังได้ปลาเล็กจากการทอดแหฝรั่งนะครับ แล้วก็ยังได้กุ้ง ไปก้อยบ้างนะครับผม อ่า ยังไงก็ต้องขอโทษนานา เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะครับผม ที่มาติดตามรับชมและให้การสนับสนุนช่องเล็กๆแบบนี้ somchat fishing thailand นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาตินะครับผม อ่า ยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ อี พี ต่อไปนะครับผม
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Da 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 da.